สวัสดีค่ะ อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสสาขานครราชสีมานะคะ วันนี้พามาชมรถที่ลูกค้าเคยพ่นมาแล้วนะคะ เป็นงานแถมนะคะพ่นซ้ำทุก 6 เดือน 5 ปีนะคะ ก็จะหนาแบบนี้เลยนะคะ งานแถมนะคะ ลูกค้า งานแถมจะไม่ค่อยเต็มพื้นที่เท่าไหร่นะคะ ลูกค้าส่วนมากนะคะจะที่แก้งานมาที่เจอมานะคะ จะเป็น พ่นซ้ำเฉพาะจุดที่เรามองเห็นนะคะ ข้างในเชสซีเนี่ยก็จะเหมือนไม่ค่อยได้ พ่นซ้ำเลยนะคะสำหรับที่ร้านนะลูกค้างานของเราเป็นงานเต็มพื้นที่นะคะ 2,790 บาทจบครบทุกขั้นตอนไม่มีบวกเพิ่มนะคะสำหรับขั้นตอนการเตรียมผิวก่อนพ่นแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ เคยพ่นหรือไม่เคยพ่นนะคะ เราไม่คิดเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะคะ ลูกค้า 2,790 บาทจบครบทุกขั้นตอนไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจสอบถามจองคิวเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ